สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ข่าวอรุณสวัสดิ์ครับเช้าวันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม 2563 นะครับเช่นเคยอยู่กับคุณอมรแต้อุดมกุลผมธิติวัฒน์อุดมสิริวัฒน์และทีมข่าวนิว18ครับ
วันนี้นะคะวันที่ 17 ธันวาคมยังคงมีควันหลงนะคะที่เป็นการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเมื่อวานแน่นอนว่าคนที่สามารถลงทะเบียนผ่านไปได้เนี่ยนะคะก็รอดิฉันคือ1ใน 5 ล้านถ้าไม่เสียงคุณดูแบบไม่ดีใจกับดิฉัน
อ๋อ คุณไง <chuckles> ครับ ดีใจดีใจ
คือ1ใน 5 ล้านแล้วก็เดี๋ยวเขารอใช่ไหมตั้งแต่เมื่อวานที่ลงทะเบียนปุ๊บก็จะรอ SMS มายืนยัน
บางคนได้แล้วตั้งแต่เมื่อวานเลยอย่างคุณแต่ในขณะที่บางคนเนี่ยยังไม่ได้ก็กังวลใช่ไหม
แต่ ก็ต้องรอดูใช่ไหม
ไม่ต้องกังวลใน 2-3 วันจะมานะครับแต่ที่มา
มาแน่นะ <laughs>
แน่ที่ห่วงเนี่ยก็คือคนที่ใช้
ค่ะ
ดีแทค
ใช่
คนที่ใช้ ดีแทค นี่กลายเป็นเสียสิทธิ์ไปเลยเพราะว่าเวลาที่เราจะไปลงทะเบียนเนี่ยมันจะต้องมีขั้นตอนยืนยันตัวตนด้วยการกรอกรหัส OTP
ค่ะ ใช่
ก็คือทางคนละครึ่งเนี่ยเขาจะส่งรหัสซึ่งแต่ละคนที่ได้จะไม่เหมือนกันมาทาง SMS แต่คนที่ใช้ ดีแทค เนี่ยจะไม่ได้รับ SMS อันนี้ไปเลย
ใช
กว่าจะได้ก็คือผ่านไปแล้วเป็นหลายชั่วโมงบางคน
่ หมดไปแล้ว
ได้ตอนเที่ยงตื่นมาลงทะเบียน6 โมงเช้าได้ตอนเที่ยงเสียสิทธิ์ไปแล้ว
เพื่อนดิฉันก็ใช้บริการของมือถือค่ายนี้เหมือนกันก็ประสบปัญหานี้แหละบอกว่าอุตส่าห์ตื่นมาแต่ตอนเช้าแต่ปรากฏว่าOTP
ใช่ไหม ครับ
เนี่ยส่งมาหลังจากที่สิทธิ์เต็มแล้ว ก็โอดครวญบ่นมากๆนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีคนทวงถามไปถึงว่าดีแทคเนี่ยจะทำยังไงจะชดเชยแบบไหนอะไรยังไงนะคะซึ่งเรื่องนี้
ใช่ไหมครับ บางคน ไม่ใช่แค่ทวงถามไงคุณมีคนไปแจ้งความเลยก็มีเรียกร้องค่าเสียหายนะ
ค่ะ ใช่ใช่ แล้วเมื่อวานนี้นะคะพอดีแทคมีปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บคุณผู้ชมคะมันก็จะมีเรียกว่ากลยุทธ์ทางการตลาดของค่ายบางค่ายอื่นๆนะมีการรีบออกมาโฆษณาเลยว่าวิธี
อ๋อ ช่วงชิงเลย
ย้ายค่ายทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะก็
โลกธุรกิจ
ใช่ แต่ว่านะคะเรื่องนี้หลายคนบอกโอ๊ยตายแล้วเนี่ยฉันก็ตื่นมาตั้งแต่ 5:30
ใช่
มารอลงทะเบียนตอน 6 โมงแล้วฉันประสบปัญหาเนื่องจากว่าฉันใช้บริการ ดีแทคจะทำยังไง
ชดเชยยังไง 3,500 ที่ฉันเสียไป
ใช่ ค่ะก็มีข้อมูลออกมาจากทางฝั่ง ดีแทค นะคะสำหรับคนที่ประสบปัญหาที่เจอเรื่องของระบบขัดข้อง OTP ไม่มาช้าลงทะเบียนไม่ได้ทั้งหลายแหล่ตอนนี้มีข้อมูลว่านะคะทาง ดีแทค เนี่ยจะดำเนินการชดเชยให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทั้งระบบเติมเงินและรายเดือนสูงสุดคือไม่เกิน
ครับ
3,500 บาท รูปแบบจะเป็นยังไงนะคะทาง
อ๋อ
ดีแทค บอกว่าก็จะครอบคลุมตั้งแต่ส่วนลดเมื่อซื้อมือถือโบนัสเติมเงินโทรฟรีเน็ตฟรีอันนี้เป็นต้นและจะดำเนินการติดต่อไปให้ที่ผู้ใช้บริการที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะคะโดยจะส่ง SMS ไปแจ้งอย่างเร็วที่สุด
ครับ
ก็มีการขออภัยในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมแสดงความรับผิดชอบแล้วก็จะชดเชยอย่างที่บอกไป ฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ เป็นผู้ใช้บริการของ ดีแทค แล้วก็ได้รับ SMS จาก ดีแทค แล้วสามารถติดต่อกลับเพื่อรับสิทธิ์ตามมาตรการชดเชย ตามรายละเอียดที่ระบุใน SMS ตั้งแต่วันนี้คือ
ครับ
17 ถึง 23 ธันวาคมเป็นต้นไป ก็จะไล่ๆๆกันไปใครที่ใช้
ครับ
ดีแทค แล้วก็ได้ SMS นี้นะคะ ก็ติดต่อกลับไป
ครับทีนี้หลายคนเนี่ยเท่าที่ดูซุ้มเสียงในโลกออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าดีแทคหลายคนก็ไม่ค่อยพอใจนะกับมาตรการที่ประกาศออกมาเพราะเขาบอกว่าอย่างเช่นส่วนลดค่าซื้อโทรศัพท์มือถือสุดท้ายคุณก็ได้ค่ามือถืออยู่ดีถูกไหมแล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ต้องการจะซื้อมือถือใหม่ตอนนี้หรือฉันเพิ่งซื้อไปล่ะทีนี้เขาบอกเขามี option อื่นอย่างเช่น
ค่ะ
ค่าโทรฟรีค่าเน็ตฟรีอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ลูกค้าโดยเฉพาะยิ่งลูกค้ารายเดือนส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเหมาจ่ายอยู่แล้วมันไม่ได้แยกว่าใช้เน็ตเท่านี้เท่านี้ถูกไหมฮะคุณใช้เน็ตใช้โทรเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นแพ็คแบบ unlimit อ่ะ ใช้เท่าไหร่มันก็เป็นบุฟเฟ่ไปเลยอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันจะยังไงก็เอาเป็นว่าทุกท่านใจเย็นๆก็แล้วกันเดี๋ยวรอรายละเอียดจาก
ค่ะ
ดีแทค มาเพราะเชื่อว่ามาตรการเนี่ยถ้ามันไม่สมน้ำสมเนื้อเนี่ยก็คงจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักแล้วเขาก็จะเสียหายดังนั้นเขาก็น่าจะคิดมาตรการที่มันโอเคออกมาแหละถ้าสุดท้ายมันไม่โอเคแล้วโดนสวดเยอะๆก็คงจะมีมาตรการใหม่
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ